สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวลลิพร พันเจริญลาภ นักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่ สาม วันนี้จะสาธิตวิธีการใส่ cervicl hard collar นะคะซึ่ง cervicl hard collar เนี่ยคืออุปกรณ์ที่ใช้ลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะคะ ในผู้บาดเจ็บที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ Indication ในการใส่ cervicl hard collar นะคะ มีอยู่ เจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ หนึ่ง นะคะคือผู้บาดเจ็บที่มี midline spinal pain หรือว่า tenderness นะคะหรือว่ามีจุดกดเจ็บบริเวณ midline spinal ค่ะ สอง นะคะ คือในผู้บาดเจ็บที่มี spinal deformity ค่ะ หรือว่ามีกระดูกสันหลังเนี่ยผิดรูปไปนะคะสาม คือผู้บาดเจ็บที่มี alteration of conscious ค่ะ หรือว่าผู้บาดเจ็บที่มีระดับความรู้สึกตัวลดลงนะคะสี่ ค่ะ คือผู้ป่วยผู้บาดเจ็บที่มีอาการชา paralysis หรือว่ามี neurodeficit symptom นะคะห้า ค่ะ คือผู้บาดเจ็บที่เอ่อ unable to communicate หรือว่าไม่สามารถสื่อสารกับเอ่อเราได้ค่ะ หก นะคะในผู้บาดเจ็บที่มี distracting injury นะคะ หรือว่ามีการบาดเจ็บอื่นที่มาบดบังการบาดเจ็บของ C-spine injury ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ เจ็ด ค่ะ คือผู้ป่วยที่ผู้บาดเจ็บที่มี high risk mechanism ค่ะ ส่วน complication ในการใส่ cervicl hard collar นะคะข้อแรกค่ะ คือผู้บาดผู้บาดเจ็บนะคะที่จะเกิดอาการปวดได้ค่ะ เนื่องจากเอ่อการที่เราใส่ cervicl hard collar เนี่ย ไปทับเอ่อเส้นเลือดดำที่คอนะคะสองค่ะ คือจะมีอาการ un uncomfortable ได้นะคะ หรือว่าไม่สะดวกสบายได้ค่ะสามนะคะคือจะทำให้เกิด pressure pressure sore ได้ค่ะ หรือว่าอาจจะมีแผลกดทับได้นะคะข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ สี่ ค่ะ คือผู้ป่วยเนี่ย อาจจะทำให้เราดูแล airway ของผู้ป่วยยากค่ะ หรือว่า difficult to management airway ผู้ป่วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เอ่อผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งนะคะ save C-spine แล้วนะคะ แล้วเราประเมิน primary survey A B C ครบแล้วผ่านนะคะ เราจะทำวิธีการ collar move ค่ะ ส่วนขั้นตอนการทำ cervical collar หรือว่า hard collar นะคะ อย่างแรกนะคะ คือเราจะต้องเอา velcro นะคะ ใส่ลงไปในรูค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะวัดเอ่อตำแหน่งที่ทำนะคะ เป็นหน่วย finger base นะคะก่อนอื่นนะคะ เราต้องปลดคอเสื้อคนไข้นะคะให้หลวมที่สุดนะคะเพื่อที่เวลาเราใส่ hard collar ค่ะ จะได้ไม่หลุดง่ายนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้หน่วยวัดเป็น finger base ค่ะ โดย เรานะคะจะลากเส้นสมมุติค่ะ จากปลายคางคนไข้นะคะ ถึง root of neck ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะวัดตำแหน่งค่ะให้ถึงคอนะคะ ประมาณอันคนนี้ประมาณสาม finger breadth นะคะ เราก็จะเอานิ้วที่เราวัดสามนิ้วนะคะ มาวัดที่เอ่อ collar ของเราค่ะ โดยเอ่อก่อนอื่นนะคะ ตอนแรกนะคะ เราจะปลด collar ไว้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะวัดเส้นสีดำกับโฟมสีขาวข้างล่างนะคะสามนิ้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็ล็อก collar ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะพับ Velcro เข้านะคะ แล้วก็สอดเข้าไปค่ะ ให้ผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งนะคะ เป็นคนดูนะคะว่าเวล Velcro ได้ไปอีกฝั่งหนึ่งหรือยังนะคะ ถ้าถึงแล้วบอกนะคะ
เห็นแล้วครับ
ค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมเอาตรงคอออกมาด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากวาด collar ไปค่ะ โดยให้ปุ่มสีขาวนะคะ อยู่ตรงบริเวณคางของคนไข้นะคะ เมื่อเราเออเออกะตำแหน่งแล้วนะคะ เราก็ดึง Velcro ไปตรงๆค่ะ แล้วก็ติดที่ตีนตุ๊กแกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะให้คนที่เป็นผู้ช่วยเหลือคนที่หนึ่งหรือว่าคนที่เป็นเอ่อทำ manual inline ค่ะ ให้บอกว่าเห็นปุ่มไหมคะ
ไม่ครับ
ถ้าไม่เห็นนะคะ มาเช็คต่อค่ะว่าจมูกเอ่อปุ่มใต้คางแล้วก็ปุ่มที่คอเอ่อตรงหน้าอกนะคะ ตรงกันหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงนะคะ วิธีเช็คสุดท้ายค่ะ คือให้เอาสามนิ้วนะคะ วางที่ปากคนไข้ค่ะ คนไข้อ้าปากนะคะ ถ้าคนไข้อ้าปากได้ไม่เกินสามนิ้วที่เราวางไว้นะคะ ก็แสดงว่าการใส่ cervicl collar นี้สมบูรณ์ดีค่ะ ก็จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ